สวัสดีครับ โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือบัตรคนจนนะครับ ก็คือตรวจสอบรอบนี้จะเป็นรอบที่หกนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็คือว่า ยอดการลงทะเบียนล่าสุดนะครับ ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับ ห้าแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยสามสิบ รายนะครับ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบขั้นต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบแปด ล้านนะครับ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบสาม รายนั่นเองนะครับผม แล้วก็ขนาดที่ว่า หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าร้อยสามสิบห้า รายตรงนี้จะรายการคือลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปตรวจสอบวิธีการแก้ไขนะครับสำหรับ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ของสำหรับรอบที่หกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ก็เช็คผลนะครับของรอบที่หกนะครับ ก็มาที่เว็บไซต์ของโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็ มาโครงการนี้จะสิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะครับผม ก็คือว่าพี่ๆท่านไหนยังไม่ลงก็รีบไปลงนะครับผม แล้วก็เข้ามาตรวจสอบทุกๆวันศุกร์นะครับ หรือประมาณสักสามวันก็น่าจะรู้ผลแล้วครับผม ก็คลิกเข้าที่ผลการตรวจสอบของ ต่อสถานะการของการลงทะเบียนนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับผม เมนูต่อมานะครับก็คือจะเป็นหน้าการตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับ ก็คือใส่เลขบัตรประชาชนของ พี่ๆนะครับที่ลงทะเบียนไว้นะครับ แล้วก็วันวันเกิดนะครับ วันนะครับ แล้วก็เดือนนะครับ แล้วก็ปีพศเกิดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการตรวจสอบได้เลยนะครับผม ครับ ผลการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ หากตรวจสอบแล้วนะครับ สถานะขึ้นว่ากระทรวงการคลังได้รับข้อมูลการลงทะเบียนของท่านครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับรอบที่หกนะครับผมตรงนี้ก็จะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะรอยืนยันตัวตนเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีหน้าได้เลยนะครับผมส่วนกรณีที่ว่าขึ้นสถานะไม่สมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการแก้ไขกันนะครับผมว่าจะยังไงครับผม หากตรวจผลออกมาการลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือตรงนี้ก็ว่าเนื่องจากข้อมูลของผู้ลงทะเบียนไม่ตรงตามฐานข้อมูลการปกครองนะครับผมตรงนี้ก็จะมีด้วยกันสองกรณีนะครับ คือกรณีผู้ลงทะเบียนที่ว่าลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์นะครับ ที่ไม่มีครอบครัวนะครับ หรือว่าโสดนะครับผม ตรงนี้ก็คือสามารถ แจ้ง แก้ไขนะครับ ข้อมูลที่หน่วยงานนะครับ รับลงทะเบียนใดก็ได้นะครับผม แล้วก็อีกกรณีนะครับ คือผู้ลงทะเบียนลงทะเบียนที่หน่วยงานรับลงทะเบียนจะต้องแก้ไขข้อมูลนะครับ ณ หน่วยงานรับลงทะเบียนที่ผู้ลงทะเบียนได้ยื่นแบบ แบบฟอร์ม การขอรับลงทะเบียนไว้เท่านั้นนะครับผม ตรงนี้ก็ยื่น ได้แจ้งไว้ที่ไหนที่ลงทะเบียนเขตไหนก็ไปที่เขตนั้นนะครับผม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ ผู้ที่ลงทะเบียนไม่ไม่สมบูรณ์นะครับผม ส่วนพี่ๆเพื่อนๆที่ ได้ข้อความที่ว่ากระทรวงได้รับข้อมูลการลงทะเบียนครบถ้วนแล้วนะครับ ก็ยินดีด้วยครับผม ผมตรงนี้ก็จะเป็นสองกรณีนั่นเองนะครับผมก็ ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจกันครับ แล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ